เรื่องของซาบัตหรือว่าโบสถ์ยิวนะครับที่ได้มีการ จัดตั้งขึ้นในพื้นที่อำเภอปาย ซึ่งซาบัตนะครับในประเทศไทยจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณเจ็ดแห่งด้วยกันในพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับในสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร พัทยาเชียงใหม่สมุยพะงันนะครับยกตัวอย่างโดยอำเภอปายก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งในซาบัต ที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับซาบัตจะเป็นสถานที่ที่ ชาวอิสราเอล ได้ใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อตามความนับถือ แล้วก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันในช่วงวันศุกร์วันเสาร์ของแต่ละสัปดาห์นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการดำเนินการเป็นไปตามแนวความเชื่อของทางศาสนายูดายนะครับที่ทางอิสราเอลให้ความเคารพนับถือเพราะฉะนั้นเป็นการดำเนินการนะครับที่ ชาวอิสราเอลได้ใช้ ซาบัตเนี่ย มาดำเนินการทางศาสนานะครับตามความเชื่อนะครับมีที่ปรากฏข่าวสารว่าอำเภอปายเป็น ดินแดนพันธสัญญาที่ชาวอิสราเอลจะเดินทางเข้ามาต้องขอเรียนนะครับว่าจากการตรวจสอบ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ได้มีการลงมาในพื้นที่ตรวจสอบติดตามแล้วเนี่ย ยังไม่มีปรากฏเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นนะครับขอให้ทุกท่านได้สบายใจนะครับว่าอำเภอปายยังเป็นที่รองรับนักท่องเที่ยวทุกเชื้อชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยด้วยกันหรือว่าเชื้อชาติอื่นๆนะครับที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในแต่ละปีทางส่วนราชการนะครับจะมี มาตรการในการที่จะเฝ้าระวังตรวจสอบติดตามแล้วก็บังคับใช้กฎหมาย เป็นอย่างเข้มข้นจริงจังนะครับทั้งนี้ก็เพื่อความเป็น เรื่องของความสงบเรียบร้อยแล้วก็เรื่องความปกติสุขให้กับทางพี่น้องประชาชนทุกคนครับ